เบิ่งเชิงดนครับแต่ งิ้วหลอด สวัสดีครับ พี่น้องนะครับสุขุสุขคนนะครับ หลังจากที่ไปติดแอร์กลับมาครับผมจากมุกดาหารนะครับไปติดแอร์อยู่ ตั้งแต่วันเสาร์ จนถึงวันจันทร์ครับมื้อนี้วันอังคาร ที่ยี่สิบ แปดนะครับยี่สิบแปดเดือนกรกฎาคมหกสามนะครับ คิดฮอดหลายครับพี่น้องคิดฮอดนกไปสามมือเต็มๆนะครับ หาทางสายก็ได้รับหาทางสายก็บ่ได้รับอย่าว่ากันนะพี่น้องนะไปติดแอร์นะครับซอยกระเจ้า ไปติดแอร์อยู่โรงเรียน นะครับมันเป็น ก็เลยอาศัยช่วงจังหวะเด็กน้อยหยุดโรงเรียนนะครับจังไดเฮ็ด เลี้ยวมาแล้วครับพี่น้อง เอา มื้อนี้ผม <coughs> บ่ว่าหลายใหญ่ห้างครับ ผมเอานกมา ให้พี่น้องเบิ่งนี่สามตัวสี่ตัวแต่ว่าตัวหนึ่งนี่บ่คู่ เอามาเบิ่งตัวแรกซะก่อน ตัวนี้ผมเอิ้น <coughs> เอิ้นมันบักงิ้วหลอด นะครับบักงิ้วหลอด แต่ว่าถ้าภาคกลางนี่อาจจะไม่รู้จักคำว่าบักงิ้วหลอดนะครับ บักงิ้วหลอดก็คืออ่า เรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเป็นนกตัวเล็กนะครับมันเป็นนกตัวเล็กตัวตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ใหญ่กว่านกเขา ชวานิดนึงนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ต้องห่วงพี่น้อง เสียงเกินตัวครับนกตัวนี้ เสียงดีนะครับเวลาออกธงออกปลานี่ เสียงดังไกลนะครับขันแห้ง เป็นนกกุกเดียวขาล้มอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง จับเฉลยมาแล้วตอนนี้ อยู่นำเข้าเจ้าเข้าเจ้าบอกว่า ได้ยี่สิบกว่าตัว นะครับ ผมเอามาอยู่น้ำผมในห้องเลยสองตัวเพราะว่าเพิ่งนำเข้ามา ก็เลยเอามาทดสอบเอามา <coughs> อันนี้ว่ามันผ่านบ่ผ่านผลสรุปออกมาผ่านนะครับนกตัวนี้เก่งนะครับ นกน้ำเข่านะครับเก่ง นิ่งแล้วนะครับ เอามาเบิ่งตัวที่สองมาเนี่ยอันผู้ใดมัก ตัวที่แรกเอามาเบิ่งตัวที่สอง ตัวที่สองก็คือตัวอยู่ ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ เอาที่ ผม แบบว่า ขันสีให้ผู้ใดผู้หนึ่ง เขาเจ้าก็สั่งจองไปหลายคนครับเอานกตัวนี้เป็นนกริวตันนะครับพี่น้อง ริวตันคารม เพราะว่าพี่น้องก็หลายคนก็สั่งจองไว้นะครับว่าขันพ่อริวก็จริงกลางมาเนี่ยมันหลายท่านหลายคนโพดนะครับผมก็เลยเอา เอาสีดีกว่า เพื่อยุเพื่อเป็นความยุติธรรมนะครับผมสิเอาลงคลิป ลงคลิป ผู้ใดเบิ่งคลิปผู้ใดมักผู้ใดโอนก่อนได้ก่อนนะครับนกตัวนี้ แต่ว่าผมสิบอกว่าเรื่องขลมนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นริวตัน ตันอิงติ้งครับพี่น้องคันลุดกุกนึงเนี่ยมาทับหำผมโลดมันเถอะ ตันคักตันเนี่ยนะครับเป็นทรงเสียงกลางไว้ให้ไง เสียงดีดิ ตัวทุกสถานการณ์เลยครับตัวนี้ ไปได้หมด ริวตันครับพี่น้องริวตัน เอาผู้ใดเห็นผู้ใดนี่ก็เฝ้าเลยครับริวตัน ขันสิโทรไปให้ผู้นั้นผู้นี้ก็ เอาลอง อันนี้ดีกว่าเอาแบบเป็นกลางเลยครับเอาแบบยุติธรรมโหลด ครับ ตัวนี้เป็นนก กุกเดียวเสียงใหญ่ ตัวใหญ่ แต่ว่า ตัวนี้มีเจ้าของนะครับตัวนี้ เป็นอ่างสองความ แรก มีเจ้าของแล้วครับ อืม เออเอาละ นี่แหละครับแต่ว่าตัวนี้มีเจ้าของแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เอามาลงให้เบิ่งซื่อๆนะครับ ตัวนี้ไปลพบุรีครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับมื้อนี้ล่ะ ท่านผู้ใดโทรมา แต่เช้านะครับแล้วก็ปิดแต่เช้า ผมก็สิส่งให้มื้อนี้เลยเพราะว่ามันฮอดรอบส่งพอดีครับมื้อนี้เป็นวันอังคารพอดี มาเบิ่งนกบ่มีกุกแล้วมาเบิ่งนกมีกุกบาดนี้พี่น้อง ผู้ใดมักสไตล์นกสองกุก ขาล้มจัดๆครับสองกุกเต็มเต็มเสียงกลาง ขาล้มนี่ไม่ต้องห่วง นี่ ราคาเบาๆครับ สองกุกขาล้มนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเลี้ยงขาล้มนี่ ขนข้อดีครับแค่นี้นกตัวนี้ครับพี่น้อง หลายปีก็ดีดีครับ หนาตึบเลย สองกุกครับตัวนี้ สองกุกสองกุก นะครับ เมื่อนี้เนี่ยมีฝนโปรยปลายลิ้นออกมาแน่นอนพี่น้องเอ้ยเข่าตายพุ่นแดงคืนอยู่ ถือฝนมันสิคืน คืนไหนวะบุ พี่น้องเลย อ้าว เดี๋ยวไล่เลี้ยงไปเบิ่งเทละตัว โอ้ยนะครับพี่น้อง มีหลายตัวเลยครับ ตัวนี้ก็นกตัว แต่ว่าเพิ่นจดบ่ใครคู่หรอกตัวนี้ ดนๆในออกเที่ยนึงครับ นกหาปีนี่นกตัวนี้ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นนกคู่อ่างครับ เป็นนกคู่อ่างสามสี่ความ นี่ อ่างสามสี่ความ เพิ่งติดเสลยจากตัวห้าตัวหกตัวเลยครับตัวนี้ ห้าตัวหกตัว เดี๋ยวครับขออนุญาตโอ้นกหอยยังมาก่อน นี่แล้วมาพื้นผมนี่ผมมาคักเนี่ยบางนิ้วหลอดผมนี่ หมานนี่ผสมผสมได้ก็ได้นี่นกตัวนี้ จะเป็นไดครับนี่ วงในเหนียวไปได้ ผสมผสมถือก็ถือนก นกปลาว่าขันจักตัวมือนั่นผมไปเนี่ย มีมันขันอยู่ตัวเดียวท่านดนคู่เจ้าเจ้าขึ้นมิดอิมซิม ผมปล่อยถิ่มไว้ประมาณจักสิบนาทีคือพวกเอาคือพวกขันอีกนอวันนั้น ไปเบิ่งหยังนกถือกแล้วพี่น้องจังมันมาหลอยถือกจังไดหมานอยู่ ตัวนี้ก็ ไอ้เพิ่นจองไว้แล้วนะครับ นี่ก็เสลยงามๆแต่มามังเสาก่อน เสลยบอกยิ้วหลอดนะครับตัวนี้ ขันอย่างนี้นี่ เห็นแรกว่านกแม่ว่าหน่อยว่าถือไม่ได้ยินเสียงขันมันมาแล้วมาไว้นี่ขันแล้ว ตัวนี้ก็นกฝึกครับพี่น้องเสียงใหญ่นะกุกเดียวเสียงใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่อีหลี บ่มันใหญ่อีเหลนมันเนาะ ขันอยู่เงี้ยนี่สังกะสีดังแทบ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 พุ่นละนี่ ตัวนี้เสียงกลางครับผมลกขนหางมันออก ว่าสิแต่งมันไว้ ขึ้นขึ้นกรงไม้ครับตัวนี้ คูเลยดิ น้ำอยู่ ผู้ใดมักสไตล์เสียงน้อย นี่เลยครับเสียงน้อย เสียงน้อยคู่แล้วนะครับยังบ่แม่นนกต่อ คู่เจ้าเจ้าแล้ว เริ่มสู่ไอ้นกปลาบินมาแถวนี้ก็เริ่ม เหียกเริ่มคู่ใส่แล้วครับ เอาเด้อพี่น้องบาดนี้ ริวตันเด้อพี่น้องเด้อริวตันเด้อครับผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็สนใจก็โทรมา ผมก็สิส่งให้มื้อนี้เลยครับเพราะว่า มัน ถือจังหวะรอบส่งพอดีรถสิมารับน้องผมมื้อนี้นะครับ ผมสิส่งพร้อมกันนี่แหละก็บักเสียงไง นะครับส่งไปลพบุรี อย่าว่าผมจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย อันที่สั่งจองไว้ว่ากันพ่อริวตันเอามาให้แน่นั่น มันหลายคนสั่งครับผมก็เลยสิเฮ็ดแบบเป็นกลางไปโลด อย่าวางซั่นจังซี่เนาะครับพี่น้องเอ้ย นะครับเพราะว่ามันก็หายากแน่ริวคันสิให้ผู้นี้ก็ก็คิดนำผู้นั้นคันสิให้ผู้นั้นก็คิดนำผู้นี้เอาจังซี่ดีกว่าครับเฮ็ดแบบเป็นกลางไปเลย เอาเป็นกลางไปโลด พูดน่ะบางบางอยู่หลอดเด้อ พ่น โยกบับบับอยู่นี่ เสียงดีเด้พี่น้อง นกน้อยตัวนี้เสียงดีเด้ เอา แล้วคลิปนี้ก็จบคลิปซะก่อนครับพี่น้องผมสิได้อาบน้ำไปเฮ็ดงานต่อบ่คันได้เซาฮอดมีแฮงเซาเมียอยู่ มาฮอด ก็ ลิ้วเฮ็ดเวียกทางนี้แล้วครับแล้วก็สิกลับไปเฮ็ดเวียกร้านนี้ละบัด ครับผม